สิทธิ์เปลี่ยน status อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ DJG ChANEL นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online 4 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูแผนการเล่นยอดฮิตนะครับของ top 50 ของ rank นะครับ ยอดฮิตนะ ผมเอามา 5 อันดับนะครับเรียงตามความฮิตเลยนะ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของ ID ทุกๆคนเลยนะ ที่ผมจะเปิดให้ชมแผนนะ ก็คือเอาเป็น ID ตัวอย่างนะครับ เป็นรูปแบบแผนตัวอย่างนะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ก่อนที่เราไปชมอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะไปชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DJG ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 5 กันเลยครับผม สำหรับอันดับที่ 5 นะครับตกเป็นของแผน 4-2-2-2 นะครับ เป็น RM แล้วก็ LM หรือว่าเป็นแผนปีกต่ำนะครับ 4-2-2 ปีกต่ำนะครับ เป็นแผนยอดฮิตนะ แผนนี้นะครับมีคนเล่นในเซิร์ฟนะครับ top 50 นะ มีคนเล่นไป 4 ID นะครับ อันนี้ขออนุญาตเจ้าของ ID ชื่อว่า ไรเจนนะ อันนี้ขออนุญาตด้วย อันนี้ จะเป็นแผนหน้าตาลักษณะนี้เลยนะครับ จะเป็นปีกต่ำนะครับ ลงมาช่วยเกมรับนะ อันนี้แล้วแต่ตัวนะ ผมดูแค่ตำแหน่งนะ จะไม่วิเคราะห์ตัวนะ อันนี้คือจะเป็นแผนปีกต่ำนะครับ ปีกลงมาช่วยเกมรับนะครับ ยืนปีกขาตายนะ จะยืนตำแหน่งปีกไว้เปิดรอให้ 2 ตัวหน้าโหม่งได้นะ ส่วนขึ้นเกมกลางครับจะเป็นกุลิตกับเอฟเฟนแบกหรือว่าตำแหน่ง CDM นะ จะเป็นตำแหน่งนี้นะ ส่วนรายการแท็กติกนะครับ แท็กติก อันนี้คือเป็นแท็กติกที่น่าจะเป็นแท็กติกไว้เปิดนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วแต่ตัวนะ อันนี้คือไม่อยากให้ไปปรับตามหรือว่าอะไรนะ อันนี้มันแล้วแต่ตัวของตัวเราที่เราเอาลงไปยืนนะ นี่แล้วแต่ตัวอันนี้ถ้าเขาเอาไปเปิดนะครับ ก็น่าจะตั้งเป็นตำแหน่งปีกนี่เนาะ คอยช่วยริมเส้น อันนี้ก็ปีกเหมือนกัน เป็นตัวสองเท้าซ้อนกับเน็ตเวทนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 4 กันเลยครับ สำหรับอันดับที่ 4 นะครับ ตกเป็นของแผน 4-2-2-2 ครับ อีกแล้วนะ เป็น 4-2-2 เหมือนเมื่อกี้เลย แต่คราวนี้เป็น LAM แล้วก็ RAM หรือว่าแผน 4-2-2 ปีกในนะครับ จะเป็น ปีก ตัวอยู่ข้างในนะครับ จะมีตัวกลางครับ อันนี้เป็น ID ของ Michael 04 นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ อันนี้จะเป็นปีกอยู่ข้างในนะครับ จากที่เป็น 4-2-2 ปีกต่ำเนี่ย ปีกต่ำเนี่ยเราจะไม่มีกลางเราต้องอาศัย CDM ขึ้นมาเติมนะ แต่คราวนี้พอเรามีกลางนะครับ ในแผนนี้นะ เราก็ ลดหย่อนภาระไม่ต้องให้นี่เติมสูงก็ได้ครับ เรามีกลางฝั่งนู้นก็จะเจาะกลางเรายากขึ้นนะ เรามีตัวขึ้นกลางทะลุกลางนะครับ แล้วถ้าตัวเราเป็น ที่มีความเร็วอย่างเนตเวดกับยูเซบิโอเนี่ยเราสามารถวิ่งฉีกไปปีกได้นะ ในเกมครับเราเล่นยังไงก็ได้เนาะ ฉีกไปปีกไปเปิดได้นะครับการส่วนรายการแท็กติกนะครับ แท็กติกก็ประมาณนี้นะครับ แผนนี้นะครับ เมื่อก่อนผมเคยใช้นะ เป็นแผนที่ รุทะลวงกลางได้ดีนะครับ ยิ่งถ้าเรามีตัวอย่างที่บอกครับ ถ้าเรามีตัวกลางที่ยืนกลางเนี่ยแบบนี้นะ ยืนกลางแถบขวา ยืนกลางแถบซ้ายเนี่ย ถ้ามีความเร็วเนี่ยเราสามารถหมุนมันไปเป็นปีกไปเปิดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู อันดับที่ 3 กันเลยนะ สำหรับอันดับที่ 3 ของเรานะครับ ตกเป็นของแผน 4 1 2 3 นะครับ เป็น แผนปีก LW กับ RW นะ จะเป็นแผนลักษณะนี้นะ แผน 4 1 2 3 LW RW นี่มีคนเล่นในเซิร์ฟ top 50 นะ มีอยู่ 6 ID นะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็กลางก็ไม่ได้กลางๆ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ top 50 นะ ก็จะเป็นแผนที่ ค่อนข้าง น่าจะเป็นแผนสวนกลับนะครับ ที่ลงตัวที่สุดนะ ลงตัวที่สุด อันนี้ขออนุญาตเจ้าของ ID ด้วยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะวางผิดนะ จะเป็นแผนลักษณะแบบนี้นะครับ 4 1 2 3 เราจะอาจจะเห็นได้จาก ทีมเรอัลมาดริดนะครับ ในปัจจุบันเนาะ ก็จะ ประมาณใช้ 4 1 2 3 หรือว่า 4 3 3 นะครับ ประมาณนี้นะ จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างลงตัวทุกตำแหน่งนะ ส่วนแท็กติกนักเตะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ แล้วแต่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 2 กันเลยนะครับ สำหรับอันดับที่ 2 นะครับ ตกเป็นของแผน 4 2 3 1 เป็น RAM แล้วก็ LAM นะครับ หรือว่าเป็นแผนเหมือนจะ เป็นกลาง 3 ตัวนะ แผนกลาง 3 ตัวนะครับ อันนี้ขออนุญาตเจ้าของ ID เป็น TD Keen นะครับ อันนี้ขออนุญาตเอามาเป็นตัวอย่างเนาะ จะเป็นแผนลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แผน 4 2 3 1 กลาง 3 ตัวนี่นะ มีคนเล่นทั้งหมด 8 ID นะ ก็พอเยอะอยู่นะ แผนนี้นะ 8 ID นะครับ แผนนี้นะครับ เราสามารถเจอแผนนี้ได้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank Challenger นะครับ หรือว่า rank World Class นะ แผนนี้ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับ แต่มันจะมีอีกแผนหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆกับแผนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แผนลักษณะแผนแบบนี้นะ ค่อนข้างลงตัวทุกตำแหน่งนะครับ ส่วนรายการแท็กติกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอย้ำอีกทีนะ มันแล้วแต่ตัวนะครับ แล้วแต่ผู้เล่นแล้วแต่คนเล่นนะครับ ว่าต้องการให้เติมมากเติมน้อยให้ ต้องการให้ยืนอยู่ตำแหน่งไหนนะ อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นนะ เดี๋ยวเราไปดู อันดับที่ 1 กันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับอันดับที่ 1 นะครับ ตกเป็นของแผน 4-2-2-1-1 ครับ อย่างที่ผมบอกไปจากแผนที่แล้วนะครับ มันจะมีความคล้ายกับแผนนี้มากนะครับ แผนนี้นะครับ 4-2-2-1-1 นะ เป็นแผนที่ปีกยืนต่ำนะครับ ยืนต่ำสองข้างเลย แล้วมีกลางยืน CAM นะครับ จะมีกลางแค่ตัวเดียวนะ แผนนี้นะ แผนนี้นะครับ เป็นแผนที่มีผู้เล่นใช้ทั้งหมด 12 ID ด้วยกันนะครับ ใน top 50 นะ ถือว่าเยอะสุดนะสำหรับอันดับที่ 1 นะครับ เยอะสุด 12 ID นะครับ แผนนี้นะ ก็ค่อนข้างเป็นแผนเหมือนเมื่อกี้ครับ ค่อนข้างเป็นแผนที่ลงตัวทุกตำแหน่งนะ เดี๋ยวเราไปดูรายการแท็กติกกันนะ รายการแท็กติกก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวที่เราเอาไปลงนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะ ทั้งหมด 5 แผนนะครับ 5 แผน ที่คน ใช้นะครับใน top 50 rank Super Champion นะถือว่าเป็น rank ที่สูงที่สุดแล้วนะ ใน top 50 นะ คนเอามาใช้เอามาเล่นกันมากที่สุดก็เป็นแผน 4-2-2-1-1 นะ ถ้าใครชอบแผนไหนนะครับ มันแล้วแต่สไตล์คนนะ ถ้าใครชอบแผนไหนก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี 50 ID ครับ ผม สแกนมาก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำนะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมี FIFA 4 อีกรอบนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเกมอะไรก็ให้เพื่อนๆแนะนำช่วยกันบอกกันเข้ามานะครับลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันครับ